ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เริ่มลงสีเนาะ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมหน้าเล็บก่อน แล้วก็ขัดถูๆหน้าเล็บตัว พี วี ซี ตัวเนี้ยลดความมันเหมือนเดิม ก็ทาเบส Badaga ลงไปบนเล็บ พี วี ซี แล้วก็อบประมาณ สิบห้า วินาที หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลงสีกันแล้ว ซึ่งสีที่ใช้ในรอบนี้ก็จะเป็น ตัวเบอร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็สังเกตนะครับผมเนื้อสีเจลเนี่ยจะแน่น ใช้งาน paint ได้ ทาได้ มือใหม่ทาง่ายครับ เป็นสีเจลออร์แกนิก เด็กทาได้ ย้ำว่าสีจะไม่หดตัวลง ลงสัก หนึ่งถึงสอง รอบเนี่ยแน่นครับ แนะนำให้ใช้ร่วมกับตัวเบสท็อป Badaga มันจะติดทนนานไปถึง สองถึงสาม เดือนเลย ต่อไปเราก็จะลงตัวท็อปไดมอนด์ ตัวนี้มันจะกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับผม เนื้อก็จะหนากว่าตัวท็อปธรรมดา แล้วก็เงานานกว่า อบแห้งเนี่ยไม่ทิ้งคราบเหนียวแน่นอน ขายดีมากครับ จับแล้วไม่หมอง คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบแน่นๆ แนะนำท็อปแข็ง Badaga ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปแล้วก็จะทำขั้นตอนเหล่านี้ซ้ำกับทุกๆเล็บ ก็เตรียมหน้าเล็บกันก่อนโดยการขัดๆถูๆเหมือนเดิม ลดความมันของหน้าเล็บ พี วี ซี แล้วก็ลงตัวเบส Badaga ตัวนี้ลงบนเล็บ พี วี ซี ต่อไปเราก็จะลงสี แล้วก็มาลงตัวท็อปไดมอนด์เนาะให้ครบทุกนิ้ว ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วเนาะทั้งหมด ห้า นิ้ว สุดท้ายนี้ครับการติดทนหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมหน้าเล็บ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เช่นเบส สี ท็อปของ Badaga ใช้ร่วมกันติดทนไม่ร่อนนานถึง สาม เดือน เบส Badaga ทารองพื้นก็ทน ต่อเล็บ พี วี ซี ก็แน่น หมดปัญหาสีร่อนลดงานแก้ สวยครบจบที่ Badaga หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Badaga Thailand ไว้ด้วยนะครับ